วิธีฟื้นฟูผิวคล้ำเสียจากแสงแดดให้กลับมาขาวใสมีออร่าพุ่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หลายๆคนนะคะชอบไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวกลางแจ้งนะคะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆนะคะแล้วกลับมาก็ ผิวไหม้ค่ะเรียบร้อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ป้องกันผิวจากแสงแดดอย่างเพียงพอนะคะหรือว่าเลือกครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวของเรานะคะมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วค่ะที่ผิวของเราจะคล้ำขึ้นนะคะเมื่อเราโดนแสงแดดเพราะว่าอย่างที่เดียเคยบอกไปว่าผิวของเรานั้นมีเม็ดสีเมลานินนะคะที่ช่วยทำหน้าที่ในการป้องกันแสงแดดเมื่อมีแสงแดดมากระทบผิวของเราเม็ดสีเมลานินนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่ในการปรับสีผิวให้เข้มขึ้นนะคะเพื่อป้องกันรังสีอันตรายที่มีอยู่ในแสงแดดเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากๆแต่ว่าบางคนไปตากแดดจนทำให้ผิวไหม้จนเกินไปนะคะแล้วส่งผลเสียต่อผิวของเราทีนี้จะทำอย่างไรที่จะฟื้นฟูผิวของเรานั้นให้กลับมาสดใสแล้วก็ขาวใสเหมือนเดิมมีออร่าเหมือนเดิมได้นะคะข้อแรกเลยนะคะฟื้นฟูผิวด้วยว่านหางจระเข้ค่ะจากการวิจัยนะคะค้นพบว่าเจ้าวุ้นในว่านหางจระเข้หรืออะโลเวล่าเนี่ยแหละค่ะสามารถที่จะช่วยฟื้นฟูผิวไหม้จากแสงแดดได้ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าในว่านหางจระเข้นะคะมันมีกรดซาลิซิลิกนะคะที่คอยยับยั้งพวกเชื้อแบคทีเรียและช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้เราด้วยนะคะรวมถึงการสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของเราหลังจากที่โดนแดดเผาไหม้มานั่นเองค่ะแล้วก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการสมานผิวนะคะสมานแผลต่างๆสังเกตว่าถ้าเกิดผิวไหม้จากโดนน้ำร้อนลวกหรือผิวไหม้จากแสงแดดเนี่ยสามารถใช้วุ้นจากเจ้าตัวว่านหางจระเข้เนี่ยมาสมานแผลได้นะคะแผลของเรานะคะหรือผิวของเราก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็ปลอบประโลมผิวของเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้แต่การเลือกใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นว่านหางจระเข้นะคะควรจะต้องเลือกให้ดีๆเช่นเดียวกันนะคะควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ว่านหางจระเข้ที่อาจจะแบบเข้มข้น 100% ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือว่าไม่มีส่วนผสมของพวกน้ำหอมอะไรพวกนี้นะคะเพื่อป้องกันนะคะผิวที่จะเกิดการอักเสบเพิ่มมากขึ้นจากการโดนแดดเผาไหม้นั่นเองค่ะแล้วก็ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูผิวของเราให้กลับมามีความเป็นออร่าได้เหมือนเดิมค่ะข้อที่2นะคะบำรุงผิวด้วยมอยเจอไรเซอร์ค่ะเพราะว่าผิวของเราเวลาโดนแดดมากๆนะคะมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งนะคะให้เราทาครีมบำรุงนะคะพวกมอยเจอไรเซอร์ต่างๆเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของเราค่ะข้อที่3นะคะแช่น้ำเย็นค่ะการแช่น้ำเย็นนะคะจะช่วยลดการอักเสบนะคะจากการสัมผัสแดดเป็นเวลานานๆได้ค่ะโดยหลังจากที่เราอาจจะแบบไปเที่ยวทะเลมาใช่ไหมคะไปดำน้ำดูปะการังอะไรมาเรียบร้อยนะคะกลับมานะคะที่รีสอร์ทหรือที่พักอาจจะต้องเปิดน้ำเย็นนะคะทิ้งเอาไว้แล้วก็ ลงไปแช่ตัวนะคะสักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้ผิวของเรานะคะฟื้นฟูนะคะแล้วก็ลดการอักเสบนะคะจากการไหม้จากแดดนั่นเองค่ะข้อที่4นะคะถ้าน้ำเย็นธรรมดาไม่เพียงพอนะคะแนะนำให้แช่นะคะลงไปในน้ำที่มีส่วนผสมของพวกสมุนไพรต่างๆนะคะที่มีสารบำรุงผิวแล้วก็ฟื้นฟูผิวอย่างเช่นการแช่ตัวลงไปในน้ำข้าวโอ๊ตนะคะเป็นเวลา 15-20 นาทีมันก็จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาแล้วก็ฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยจากแสงแดดได้นะคะพอขึ้นมาก็ซับตัวให้แห้งเบาๆนะคะแล้วก็ทาด้วยมอยเจอไรเซอร์ต่อนะคะหรือว่าอาจจะแช่ในน้ำนมค่ะเพราะว่าน้ำนมนะคะก็จะมีในส่วนของสารที่เป็นประโยชน์ต่อผิวหนังของเรามากมายนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้วก็สามารถช่วยบรรเทาอาการอักเสบของผิวนะคะที่โดนแดดมามากๆได้ด้วยค่ะข้อที่5นะคะดื่มน้ำมากๆค่ะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญมากนะคะสำหรับผิวพรรณของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นยามที่เราต้องการฟื้นฟูผิวหรือยามปกตินะคะเพราะฉะนั้นสาวๆนะคะที่รักผิวของตัวเองแล้วอยากให้ผิวของเราดูดีมีสุขภาพดีนะคะควรจะต้องดื่มน้ำมากๆอย่างน้อยวันละ8แก้วนะคะเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาฟื้นฟูแล้วก็มีสุขภาพดีเปล่งปลั่งนะคะดูสดใสนะคะไม่แห้งแล้วก็ไม่เหี่ยวนั่นเองค่ะข้อที่6นะคะให้หลีกเลี่ยงโดนแสงแดดจนกว่าผิวของเรานั้นจะหายดีค่ะเพราะว่าถ้าเราผิวไหม้แล้วนะคะแล้วเรายังไปซ้ำรอยเดิมนะคะผิวเดิมยังไม่หายไหม้เลยออกไปซ้ำอีกรอบนึงนะคะนอกจากจะเสี่ยงทำให้เป็นโรคผิวหนังแล้วนะคะยังเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฟื้นฟูผิวเดิมของเราเนี่ยให้หายจากการไหม้ก่อนนะคะแล้วเราเวลาเราจะออกไปอีกรอบนึงก็ควรที่จะทาครีมกันแดดนะคะแล้วก็ปกป้องผิวของเราจากแสงแดดหรือว่ารังสี UVA และ UVB ด้วยค่ะข้อที่7นะคะก็คือให้เราเนี่ยทานอาหารเสริมบำรุงนะคะนอกจากจะบำรุงภายนอกแล้วนะคะเราก็ควรจะบำรุงจากภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะหรือว่าทานพวกอาหารเสริมพวกวิตามินต่างๆนะคะที่มีประโยชน์ต่อผิวของเราอย่างเช่นวิตามิน B วิตามิน C นะคะก็สามารถที่จะฟื้นฟูผิวของเรานะคะให้สวยจากภายในออกมาจากภายนอกได้ค่ะข้อสุดท้ายนะคะข้อที่8นะคะก็คือการสครับผิวนั่นเองค่ะแต่นะคะมีข้อควรระวังก็คือเราต้องหายจากอาการผิวไหม้ก่อนนะคะก็คือเราจะต้องทิ้งช่วงระยะเวลา2สัปดาห์หลังจากที่เราไปออกแดดมาหรือว่าผิวของเราไหม้มานะคะเพื่อที่จะให้ผิวของเรานั้นลดการอักเสบไปก่อนนะคะแล้วก็ให้ผิวของเราอยู่ในขั้นตอนที่กำลังผลัดเซลล์ผิวนะคะขั้นตอนนี้แหละค่ะเราจะใช้สครับนะคะเป็นตัวช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่มันลอกที่มันไหม้นะคะให้หลุดออกไปนะคะแล้วก็กระตุ้นผิวของเรานะคะให้สร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนเพื่อที่จะทำให้ผิวเดิมดั้งเดิมของเราที่มีผิวขาวอยู่แล้วเนี่ยกลับมาขาวใสออร่าได้เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เพียงแค่ 8 ข้อเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ไปตากแดดมานะคะ หรือมีผิวไหม้มาก็สามารถกลับมาฟื้นฟูผิวของตัวเองนะคะ ให้กลับมามีขาวออร่าได้เหมือนเดิมได้แล้วล่ะค่ะ แต่ทางที่ดีนะคะ อย่างที่เดียบอกก็คือเราควรที่จะป้องกันผิวของเราจากรังสี UVA และ UVB ที่มีอยู่ในแสงแดดนะคะ โดยการทาครีมกันแดดนะคะ ที่ถูกต้องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องผิวของเรานะคะ รวมไปถึงการสวมใส่เสื้อผ้าที่สามารถปกป้องรังสี UV ได้นะคะ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมหมวกกางร่ม ป้องกันแสงแดดกันบ้างนะคะ ถ้าอยากมีผิวขาวแล้วก็ต้องดูแลให้ดีค่ะ เพราะการปกป้องผิวของเรานั้นง่ายกว่าการรักษาแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่ในรายการ Beauty Tip by HerSense สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ